สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทักษะการเดาะตะกร้อด้วยเข่านะคะ ทักษะการเดาะตะกร้อด้วยเข่านี้จะเป็นทักษะพื้นฐานที่ใช้ในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าทักษะนี้จะมีวิธีการฝึกยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเล่นกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ เราจะต้องมีการ warm up เพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อและก็เพื่อป้องกันการบาดเจ็บก่อนการฝึกและการออกกำลังกายค่ะ ท่าทางในการยืนเล่นลูกตะกร้อด้วยเข่านะคะ อันดับแรกเลยเราต้องรู้จักจุดสัมผัสระหว่างเข่ากับลูกตะกร้อนั่นเองค่ะ หนึ่งเลยไม่ใช่บริเวณหัวเข่าที่เราเข้าใจนะคะ แต่คือบริเวณหน้าขาที่เลยหัวเข่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เราในการที่ใช้ในการเล่นลูกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วท่าทางในการยืนจึงมีความสำคัญมาก เราจะต้องรักษาสมดุลและรักษา balance ให้ร่างกายให้ดีค่ะ เวลายืนนะคะ ให้เรายกเข่าข้างที่เราถนัดให้ขนานกับพื้นนะคะ แล้วใช้แขนและมือ ช่วยในการรักษาสมดุลร่างกายค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะแขนจะเป็นตัวพยุงค่ะ ลำดับต่อมาเราจะต้องมาเรียนรู้จุดสัมผัสลูกตะกร้อนะคะ เวลายืนให้ยกเข่าขึ้นมา ข้างที่เราถนัดนะคะ แล้วนำลูกตะกร้อมาเคาะบริเวณที่เราต้องการที่จะเล่นนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นต้น หากใครไม่สามารถที่รักษาสมดุลตัวเองได้ ก็พยายามใช้แขนและมือช่วยในการรักษาสมดุลตัวเองค่ะ แบบฝึกที่หนึ่งนะคะ เราจะฝึกจากง่ายไปหายากนะคะ แบบฝึกแรกเราจะปฏิบัติหนึ่งครั้งแล้วจับนะคะ ให้โยนลูกตะกร้อขึ้น ไม่ต้องโยนหางลำตัวหรือบริเวณที่เราจะเล่นนะ ให้โยนลูกตะกร้อให้อยู่ในบริเวณที่เราต้องการที่จะเล่น แล้วยกเข่าขึ้นมาเล่นค่ะ เวลายกเข่า อย่ายกตอนที่เราโยน ลูกตะกร้อขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้มันจะทำให้เราไม่มีแรงส่งในการเล่นลูกค่ะ เวลายกเข่าให้ยกตอนที่ ลูกกำลังตกค่ะ แบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เราลองฝึกดูนะคะ ใครที่ทำแบบฝึกที่หนึ่งจนคล่องแล้วก็สามารถที่จะไปทำแบบฝึกที่สองได้นะคะ แบบฝึกที่สองเราก็จะมาฝึกในขั้นตอนที่มีความยากมากยิ่งขึ้นนะคะ จากหนึ่งครั้งแล้วจับเพิ่มจำนวนเป็นสองครั้งแล้วจับนะคะ ดูกันค่ะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็มาถึงแบบฝึกสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกนี้ก็คือการเล่นลูกตะกร้อด้วยเข่าแบบต่อเนื่องนะคะ ทักษะนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานในการฝึกแบบฝึกที่หนึ่งแล้วก็แบบฝึกที่สองก่อนนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอการสอนทักษะการเดาะตะกร้อด้วยเข่าไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ